สิบนิ้วพนม แล้วก้ม ลงกราบขอบารมี พ่อปู่ฤาษี ผู้มีวิชา ให้เสียงกังวานหวานแววดังมี มนตราขอให้เมตตา มหา นิยม กราบหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลานแคว้นเมือง พิจิตร ใครเห็นสักนิด ขอให้ ลุ่มหลง วอหลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโง ใครเห็นต้องงงกราบหลวงพ่อคง ลงนะเออจังงัง เสรี ไม่หล่อขอพรต่อหลวงปู่สุข ขอจงช่วยลูกสะกดให้มีมนต์ขลัง กราบหลวงปู่โตพรหมรังสี ที่วัดระฆัง ขอให้ลูกดัง กังวานสักคน สิบนิ้วพนมแล้วก้ม ลงกราบแทบบาทพอแล้วกราบหลวงพ่อแก้วที่อยู่เมืองชน วอหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ โปรดได้ช่วยดล แฟนๆทุกคน สงสาร เสรี
ดูคลิปกันจบแล้วนะคะ อย่าเพิ่งออกจาก YouTube นะคะ อย่าลืมกด subscribe ให้กับช่องชุมทางดาวทองด้วยนะคะ ไปกดเลยไปกดเลย
อะไรอีก